ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวเราจะไปต่อสายเหมือนกันจำได้ไหมครับเมื่อวานนี้ข้าราชการสองท่านข้าราชการท่านแรกเป็นอบต.อุ่มเมาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเดินเข้าไปบนพื้นที่เพื่อที่จะไปหาข้าราชการท้องถิ่นท่านหนึ่งซึ่งบอกว่าเอ๊ะมันไม่เป็นธรรมเลยกับการแกล้ง เจ้าที่ท่านหนึ่งซึ่งถือว่าไม่เหมาะสมก็ขึ้นไปปรากฏว่ากำลังก้งเหล้ามีของทั้งเหล้ามีทั้งกับแกล้มพร้อมเลยทีเดียวล่าสุดคุณผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นสั่งเด้งเข้าไปที่ศาลาว่าการเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่วงการดราม่าเยอะแยะเหลือเกินบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการขัดแย้งระหว่างสองคนแล้วอยากจะดังหรือเปล่าขณะเดียวกันเราขุดคุยเพิ่มเติมพบว่าอบต.อุ่มเมาท่านนี้ที่ฝีปากกล้าและบอกว่าผมนั้นชั่ว 49% ดี 51% เขาเป็นมุสลิมครับอะไรที่ทำให้เขาช่างกล้าแบบนี้เหมือนโดนัลด์ทรัมป์ปากสว่างแบบนี้เดี๋ยวเราพูดคุยเจาะใจกับเขาหน่อยผมอยู่ในสายกับคุณชัยยศชัยพฤกษ์หรือคุณอับดุลลอฮ์นายกเทศมนตรีตำบลอุ่มเมาจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลามครับวะเราะมะตุลลอฮ์
ครับผมคุณชัยยศครับผมขออนุญาตเรียกคุณอับดุลลอฮ์นะครับ
ครับผม
ครับผมแหมตอนนี้ต้องบอกว่าคลิป4คลิปนั้นดังจริงๆและที่สำคัญดังเร็วดังไวจนกระทั่งคนที่มองแล้วน่าจะผิดนั้นต้องบอกว่าต้องเด้งออกจากตำแหน่งชั่วคราวณขณะนี้เพื่อมีการตรวจสอบมันเกิดอะไรอย่างไรขึ้นอยากจะให้สรุปสั้นๆเชิญครับ
ผมนำเรียนก่อนนะว่าการที่ผมไปพบท้องถิ่นอำเภออาจสามารถนั้น
ครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปถ่ายคลิปวิดีโอในการดื่มสุราของเขาผมไม่ทราบมาก่อน แต่ผมต้องการจะไปสอบถามท้องถิ่นอำเภออาจสามารถโดยนายไพบูลย์สงจันทร์จากกรณีที่นายอธิรัตน์นะฮะนายอธิรัตน์เนี่ยจำมณีที่เป็นนิติกรของอบต.โหรา
ครับ
ได้ถูกผู้บริหารของเขาเนี่ยกลั่นแกล้ง เอาละครับเรื่องกลั่นแกล้งก็ว่ากันไปไม่ว่ากันเดี๋ยวไปสอบกัน
ครับ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าผมเนี่ยเป็นพยานปากเอกปากสำคัญในการสอบสวนนิติกรท่านนี้
อ่าฮะ
นิติกรเนี่ยมาบอกผมว่าท้องถิ่นอำเภอท่านนี้คือนายไพบูลย์สงจันทร์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยได้แจ้งกับนิติกรว่าการสอบสวนได้จบแล้ว
อ่าครับ
ได้จบมีการสรุปสำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เมื่อมาบอกผมผมก็บอกว่าเอ้าจะไปสรุปสำนวนจะไปจบได้อย่างไรในเมื่อผมยังไม่ได้ให้การ
อืม
กับคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ครับ
เมื่อผมพูดเช่นนั้นผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะไปพบกับนายไพบูลย์สงจันทร์แต่ทีนี้วิธีการที่ผมจะไปพบนั้นผมก็ไม่รู้ว่านายไพบูลย์สงจันทร์ที่ท้องถิ่นอำเภอคนเนี้ยหากพูดกับผมเนี่ยจะบิดเบือนคำพูดไหมทุกวันสังคมโซเชียลมันมีคลิปวิดีโอมันมีการถ่ายกล้องได้
อ๋อ ครับผมขณะเดียวกันหลายคนขออนุญาตครับเบรกนิดนึงขณะเดียวกันหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวทำไมถ่ายตั้งแต่บันไดเลยล่ะมันเหมือนมีการเตรียมหรือเปล่ามันรู้ว่าเฮ้ยเหมือนเนี่ยวันเนี้ยนะ
ผมจับ
ข้าราชการท้องถิ่นท่านเนี่ยจะต้องดื่มเหล้าแน่ๆเหมือนกับคุณอับดุลลอฮ์เนี่ยรู้อยู่แล้วว่า นิสัยของข้าราชการท่านนี้เนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้วต้องการประจานแบบนี้ คนตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ผมนำเรียนครับว่าโดยส่วนตัวผมกับท้องถิ่นอำเภอท่านนี้ไม่รู้จักกัน
อ๋อครับ
และในคลิปวิดีโอผมก็พูดชัดๆว่าพี่กับผมไม่รู้จักกันนะวันนี้เราเจอกันครั้งแรกนะผมก็พูดอย่างนี้
ทราบครับได้ยินอยู่ฮะ
นะฮะและที่สำคัญ หากไปย้อนดูเพจของผมชัยยศชัยพฤกษ์ย้อนหลังทุกเดือนได้เลยเวลาผมจะถ่ายทอดสดอาทิตย์ผมคิดว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหรือสองครั้งผมต้องมีการถ่ายทอดสดผมจะทำ
อื ม
ถนนผมจะทำนู่นทำนี่ผมจะถ่ายหมดนะครับ
ครับ
ผมบ้าโซเชียลเอาง่ายๆว่าผมบ้าแบบนี้
ครับผม
ผมถ่ายไม่มีการเตรียมการแต่ผมการถ่ายให้เห็นว่าตัวผมเองเนี่ยมาที่ว่าการอำเภออาสามารถจริงๆนะและก็ผมอยากจะนำเรียนด้วยความเคารพว่ามิใช่เฉพาะคดีนี้เรื่องนี้เรื่องเดียวที่ผมถ่ายแบบนี้ไปดูย้อนหลังได้ในเพจชัยยศ
อ่า ครับ อืม
ให้ดูย้อนหลังเลยทุกเพจผมจะถ่ายลักษณะอย่างนี้ตลอด
ครับ
จะไปพบใครหาใครทำอะไรยังไงผมจะถ่ายอย่างนี้ครับว่าขณะผมอยู่ที่หนองมนนะครับพี่น้องผมก็จะถ่ายลักษณะเช่นนี้ฮะ
ครับครับ ครับอบตครับต้องถามนิดนึงคุณอับดุลลอฮ์ครับขณะเดียวกันหลายคนสงสัยว่าแล้วก็มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของนิติกรโหรากับข้าราชการภายในและมีนักการเมืองพอจะสรุปสั้นๆได้ไหมครับเพราะหลายคนสงสัยเหมือนกันมันเป็นขมวดเรื่องเล็กๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นสาระติ่งเล็กๆแต่นี่คือ keyword สำคัญที่มันจะกระจายและขยายวงกว้างเหมือนระเบิดเวลาเหมือนกัน
ถูกต้องเรื่องของเรื่องก็คือว่าอดีตนายกอบต.โหราคนที่สอบตกไปเนี่ยเขาได้ส่งความแสดงความจำนงแสดงความประสงค์ไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
อ่าฮะ ครับ อ่า
โดยขอใช้บัญชีผู้ที่สอบคัดเลือกเข้ามาเป็นนิติกรเนี่ยโดยขอใช้บัญชีของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ในขณะที่ขอไปนั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาก็จะต้องห้ามมิให้อบต.เนี่ยเปิดกรอบอีกเพราะคุณขอใช้บัญชีของกรมแล้วกรมก็จะจัดสรรสอบให้เพื่อความโปร่งใสถูกไหมฮะ
อืม
จากนั้น มีการเลือกตั้งใหม่นายกคนที่ขอเปิดกรอบสอบตกมีนายกคนใหม่เข้ามานายกคนปัจจุบันเข้ามา
ครับ
เมื่อนายกคนปัจจุบันเข้ามาปรากฏว่าไปขอเปิดตำแหน่งนิติกรอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นหมายความมันก็ซ้ำซ้อนกับตำแหน่งที่เปิดไปแล้วโดยขอใช้บัญชีของกรม
อ๋อ
มันก็เป็นคำถามว่าตำบลเล็กแค่ตำบลโหราเนี่ยนะครับประชากรไม่เท่าไหร่งบไม่เยอะเนี่ยทำไมต้องมีนิติกรตั้งสองคนคุณไปสู้รบปรบมือกับใครมากมายขนาดนั้น
ครับผม
นะครับนอกเหนือจากคุณเปิดสองตำแหน่งไม่ว่ากันนะอำนาจคุณเปิดไปเลยเมื่อตำแหน่งของคนที่ขอเปิดใหม่มาอยู่แล้วน้องคนนี้นิติกรท่านนี้มาอยู่มันก็มีสองคนแต่นายกอบต.โหราไม่มอบหมายงานให้นิติกรท่านนี้ทำงานเป็นเวลา9 เดือน
อืมกะ
เมื่อ หมายให้ทำงาน9 เดือนนั่นหมายความว่าเวลาประเมินขั้นเงินเดือนเขาก็จะไม่ได้รับการประเมินขั้นเงินเดือนน้องคนนี้ก็เลยทำหนังสือร้องเรียนไปยังผู้ว่าบอกว่าตนถูกกลั่นแกล้งจากนายกอบต.โหรา
อ
ที่ไม่มือบหมายงานให้ปฏิบัติงาน9
ม
เดือนผมก็เอาข้อความที่เขาทำหนังสือร้องเรียนไปยังผู้ว่ามาขยายความ
ครับ
มาเขียนต่อเขาก็เขียนเอาข้อความจากตรงในเอกสารนั่นแหละครับมาเขียน
อืม
เสร็จสับนายกอบต.โหราก็เลยแจ้งความดำเนินคดีกับผมในข้อหาหมิ่นประมาท
ครับ
และพร้อมกับในขณะที่แจ้งความว่าผมหมิ่นประมาทนั้นนายกอบต.โหราก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อเอาผิดกับนิติกรท่านนี้ทั้งที่ผลคดียังไม่เรียบร้อยและการสรุปสำนวนของการขอความเป็นธรรมก็ยังไม่ออกมาแต่เดชะบุญ ผมคิดว่านี่คือประสงค์ของพระเจ้านะครับอินชาอัลลอฮ์ผมคิดว่าหลังจากที่คณะกรรมการพนักงานอบต.ของจังหวัดร้อยเอ็ดสอบสวนตามคำร้องทุกข์ปรากฏว่าเขาเห็นพ้องว่านิติกรท่านนี้ถูกรังแก
อืม
เขาจึงให้ดำเนินการ มีอนุกรรมการเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
นี่นะครับพอตรวจสอบแล้วมันก็มีคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงที่แต่งตั้งโดยนายกอบต.โหราเนี่ยก็คือชุดของนายท้องถิ่นอำเภอนี่แหละครับ
อ๋อ
คุณก็สอบคุณจะตั้งธงในการที่จะเอาผิดกับนิติกรทั้งที่การสอบสวนผมยังไม่ได้สอบสวนผมเลยผมเป็นพยานปากเอกเพราะผมเป็นคนเอาข้อความไปขยายคุณต้องสอบสวนผม
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าผมไม่สอบสวนผมแต่เขาไปบอกนิติกรว่าการสอบจบแล้วเสร็จสิ้นแล้วสรุปสำนวนแล้วผมจึงต้องการจะไปถามนิติกรและต้องการจะถ่ายคลิปนิติกรว่าขอโทษไม่นิติกรท้องถิ่นอำเภอ
ครับ
ผมจึงต้องการจะไปถามท้องถิ่นอำเภอและต้องการให้มีคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานว่าผมเนี่ยมาถามจริงนะคำพูดของคุณกับสิ่งที่คุณได้บอกนิติกรนั้นมันตรงกันไหมเท่านั้นเองครับ
แสดงพูดง่ายๆว่าต้องการที่จะไปเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับนิติกรท่านหนึ่งถูกไหมฮะสรุปได้ง่ายๆ
ถูกที่สุดเลยถูกเลย
แต่เรื่องรายละเอียดที่ ท่านอบต.พูดมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นคือเรื่องของการเมืองภายในท้องถิ่นที่ในคลิปบอกว่าผมรู้พี่ก็รู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงแต่ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดขนาดนี้แต่วันนี้เป็นการเปิดใจรายละเอียดที่มากที่สุดณขณะนี้แต่ขณะเดียวกันเรื่องที่ออกมาอย่างต่อเนื่องคือเรื่องของการถ่ายคลิปจนกระทั่งเรื่องของการดื่มสุราซึ่งมีวลีหนึ่งที่บอกว่าผมเป็นนักข่าววันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะที่เป็นข้าราชการผมจะถ่ายพี่ในฐานะนักข่าวประจานให้รู้ว่าตอนนี้ข้าราชการพี่สวมราชการสวมชุดข้าราชการแบบนี้ก็ถือว่าผิดแล้วตรงนี้ออกมาแบบนี้เป็นการที่เป็นการแก้เกี้ยวหรือเป็นการแก้แค้นในใจลึกๆหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ไม่ครับผมนำเรียนเมื่อสักครู่ว่าผมได้นำข้อความของนิติกรมาขยายเพราะอะไร
ครับ
ผมเป็นนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นชื่อหนังสือพิมพ์พิราบข่าวทำมา
ครับผม
12 ปีนี้แล้ว
อ่าฮะ
หนังสือพิมพ์เราไม่เคยขอสปอนเซอร์หนังสือพิมพ์เราไม่เคยขอถวายพระพรอะไรทั้งนั้น
ครับ
เราทำเพื่อผดุงความยุติธรรมผมเป็นนายกเทศมนตรีแต่ผมเขียนบทความเกี่ยวกับนายกที่กระทำการกลั่นแกล้งเจ้าที่เนี่ยมาหลายคนละ
อืม
นะฮะ
ถามนิดนึงครับคุณเอกชัยถามนิดนึงผมถามนิดนึงคุณชัยยศนะครับถามจริงๆแล้วเนี่ยไม่กลัวเหรอครับอิทธิพลในพื้นที่ไม่กลัวเหรอครับ
ผมบอกตรงๆนะฮะ ผมเนี่ย เป็นบุคคลที่พระเจ้าท่านประสงค์ให้มา ขอโทษเถอะนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงผมรู้แต่ว่าผมไม่ได้กลัวหรอกครับไอ้ประเภท คนที่มันชอบกลั่นแกล้งคนคนที่มันจะใช้อิทธิพลข่มขู่คนเนี่ย เพราะผมถือว่าอะไรก็ตามที่เป็นประสงค์ของพระเจ้ามาชาอัลลอฮ์เนี่ยนะผมเชื่อว่า ท่านต้องการให้เรามาทำอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
และที่สำคัญผมต้องประกาศนำเรียนก่อนว่าผมเป็นเขยตำบลอุ่มเมาอำเภอธวัชบุรีนะฮะ ในอำเภอธวัชบุรีขอโทษในตำบลอุ่มเมาที่ผมเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยผมไม่มีญาติพี่น้องผมเป็นเขยและผมเป็นครอบครัวมุสลิมครอบครัวเดียว
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยการที่ผมเป็นครอบครัวมุสลิมครอบครัวเดียวและชาวพุทธ 100% ที่อยู่ที่นั่น 1% แค่ 1% คือ 0.1 คือผมเนี่ยเป็นมุสลิมเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องชาวพุทธที่เลือกผมเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีมาเป็นผู้บริหารทั้งสองสมัยเนี่ยนะครับรวมกับสมัยที่ผมเป็นกรรมการบริหารรวม3สมัยเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าด้วยความประสงค์ของอัลเลาะห์ครับ แต่ถามผมว่ากลัวไหมผมพูดแบบไม่ปิดบังทุกคนมันกลัวหมดแล้วครับ
อ่าฮะ
กลัวหมดแต่ถามว่ากลัวแล้วผมเกรงไหมผมไม่เกรงฮะ ผมหายกลัวเมื่อไหร่ผมสู้มันฮะแต่ความเกรงผมไม่เกรงเพราะเกรงเราเกรงจนวันตาย
เอาละนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถประสบความสำเร็จที่เรื่องนี้ไปถึงหูผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดขณะที่บรรดาดราม่าบอกว่าจริงๆแล้วนะข้าราชการถ้าเกิดเห็นพยานหลักฐานขนาดนี้แล้วจริงๆน่าจะปลดได้ตั้งนานแล้วแต่ก็ต้องมีกระบวนการสอบสวนและที่สำคัญมีการติ่งท้ายด้วยว่าจริงๆแล้วบอกว่าสั่งย้ายสั่งย้ายถ้าหากสั่งย้ายจริงๆนั้นปัญหามันจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะเรื่องของข้าราชการไม่ได้ง่ายอย่างที่พูดแบบนี้มีโอกาสหรือเปล่าที่ท้องถิ่นข้าราชการท้องถิ่นคนเก่าจะกลับมานั่งที่เดิม
ผมบอกตรงๆนะ
ครับ
น้องที่ดูทีวีชมทีวีในขณะนี้ท่านสังเกตไหมฮะเวลาผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นทำผิดหรือไม่ทำผิดแค่ถูกกล่าวหายังไม่มีการสอบสวนเลยนะฮะ
อ่ะฮะ ครับ
ก็ถูกมาตรา14สั่งพักงานแล้ว
อืม
แต่เวลาข้าราชการที่มีหลักฐานทนโทษมีแอลกอฮอล์วางอยู่บนโต๊ะแล้วเขาก็ยืนยันในคลิปอยู่ว่าเขาติดลมกินข้าวออกมาอะไรก็ตามแต่ที่เขาพูดในคลิปทำไมฮะคุณเรียกเข้าไป
ครับ
เอาคนที่มีปัญหาเนี่ยเข้าไปนั่ง สง่าผ่าเผยอยู่บนสำนักงานศาลากลางจังหวัดเนี่ยมันยิ่งใกล้ชิดเจ้านายยิ่งใกล้ชิดผู้บังคับบัญชา
อืม
ทำไมให้เขาพักก่อนฮะ ให้เขาพักก่อนนะครับพักอาจจะสั่งพักในระหว่างการสอบสวนผิดจริงไม่จริงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับผมท่านชัยยศ
ดังนั้น เขาได้กลับไปสู่อำเภออาจสามารถเช่นเดิมเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับ
ผมก็ถือว่าโอ้คุณใหญ่พอสมควรแต่ผมเชื่อนะผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมผมเชื่อในกระบวนการสอบสวนว่าอะไรก็ตามแต่
อ่า
หลักฐานมันชัดอย่างนี้ทั่วประเทศพี่น้องทั่วประเทศทุกภาคเขาโทรมาให้กำลังใจผมหรือเขาส่งข้อความให้กำลังใจผมผมเชื่อว่า
ครับ
หากท้องถิ่นอำเภอท่านนี้ยังกลับไปนั่งทำงานอยู่ที่เดิมหรือยังลอยหน้าลอยตา ยังอยู่ที่เดิมหรืออยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่เนี่ยผมว่ากระแสสังคมจะเป็นตัวชี้ชัดเขาเองฮะ
ครับนี่คือบทสรุปง่ายๆสั้นๆกับคนที่บอกว่าผมชั่ว 49% ดี 51% นี่ถือว่าเป็นมุสลิมอบต.ท่านเดียวในพื้นที่อุ่มเมาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดต้องบอกว่าเขาเก่งและมากด้วยความสามารถจริงๆผมจะติดตามผลงานของคุณชัยยศชัยพฤกษ์หรือคุณอับดุลเลาะห์ต่อเนื่องนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับยะซากัลลอฮุวะสลามุอะลัยกุม
ขอบคุณครับครับผมครับยะซากัลลอฮุคอยรอน